ร้านจ้าจ๋าขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ แนะนำนะครับไส้ถั่วเหลืองมันม่วงสายพันธุ์ญี่ปุ่น
ที่นี่เป็นร้านขนมไทยหรือ chef's table ขนมไทยกันแน่ครับ แต่ละชิ้นที่ทำออกมานี่ละเอียดปราณีตสุดๆ ร้านจ๊ะจ๋าขนมหวานบนเกาะเกร็ดจะมีขนมไทยอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปชิม
นี่คือขนมมงคลที่มีชื่อว่าดาราทองครับชิมดูดีกว่า หอมหอมหวาน แป้งขาวๆเรียกกรอบๆแล้วก็มันๆด้วย อร่อยอร่อยอร่อยบอกก่อนว่าอร่อยขนมผกากรอง ค่อยๆนะครับ นี่ ละเอียดประณีตมากเลยมีไส้ถั่วอยู่ข้างใน อืมดูไส้ถั่วแบบแน่นๆเลยนะครับ นุ่มๆนัวๆหนึบๆดีมาก นี่คือขนมสัมปันนีที่มีความหมายว่าผู้เป็นที่รักเขาบอกว่าละลายในปากเลย อืม อืมกัดปุ๊บละลายเลย ขนมกระเช้าสีดาดีอ่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวเหรอครับ ขอกินหมดเลยแล้วกัน ขนมเสน่ห์จันทร์นุ่มๆ หอมๆ หนึบๆ อร่อย นี่เป็นไง
มี layer มี layer สีด้วย
อืม นี่คือวุ้นกรอบสมุนไพรครับ ดูนะครับ เหมือนเยลลี่เลยนะครับ บีบเข้าไปเนี่ย อืมอืมกรอบนอกข้างในนี่คือหนึบ ดีมากเลยอ่ะ
ใครชอบขนมไทยต้องมาลองกันแล้ว